ช่องสเครีผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนสัมผัสพิเศษ 0.5 หลังจากที่ผมเรียนจบแล้ว ผมได้เป็นเด็กจบใหม่ที่มาเดินเตะฝุ่นหางานที่ กรุงเทพมหานคร ผมไปสัมภาษณ์งานหลายที่มีทั้งรับและไม่รับ สุดท้ายได้มาจบที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านพระราม3ซึ่งไม่ใช่ย่านชุมชนแออัดหรือย่านเศรษฐกิจอย่างสุขุมวิทและสีลม ในวันนั้นผมได้ไปหาอพาร์ตเมนต์เพื่อย้ายเข้าอยู่ จนไปเจออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศมากนัก แต่ว่าทางเข้าค่อนข้างลำบากหน่อย สภาพของที่นั่นคือ สร้างตึกเต็มพื้นที่ไม่มีลานจอดรถยนต์ มีเพียงพื้นที่ใต้ตึกสำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ในขณะที่ผมไว้นั้น ผมก็เห็นมีวิญญาณผู้ชาย รูปร่างสูงหุ่นกำยำ เป็นเงามืดทะมึน เดินผ่านประตูเข้ามาในห้อง แล้วก็เดินทะลุไปหลังห้องอย่างช้าๆ ราวกับว่ามาเดินดูความเรียบร้อย ผมได้แต่คิดในใจว่า ที่แห่งนี้ทำไมไม่มีศาลเลย แต่กลับมีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่จำนวนเยอะมาก นี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้ในครั้งแรกที่เข้าห้องผมพยายามไหว้จนเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนอน ตอนนั้นประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ด้วยความหวาดกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นและไม่เคยเจอ ผมจึงเปิดไฟหรี่หน้ากระจก แล้วก็กลับมานอนบนเตียง แน่นอนว่าผมเป็นคนนอนหลับยาก กว่าจะนอนหลับเปิดเพลงฟังไปหลายเพลง จนสุดท้ายเริ่มง่วงแล้วจริงๆ จึงปิดเพลงและเคลิ้มหลับไป พอผมเริ่มหลับ ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าผมหลับตอนไหน แต่รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเพราะเตียงสั่น มันสั่นเหมือนมีคนมาเขย่าเตียง ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า ตอนที่อยู่ภูเก็ตนั้นก็เจอแบบนี้บ่อยๆ แผ่นดินไหวเป็นระลอกจนคนทั่วไปสัมผัสได้ในที่ราบ ผมจึงหยิบมือถือมาเปิดดูข่าว หาว่ามีแผ่นดินไหวหรือไม่ มองดูนาฬิกาก็ตอนนั้นก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว หาไปหามาเริ่มง่วง แต่ผมก็ไม่เจอข่าวแผ่นดินไหวเลย จนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ผมก็ปิดมือถือและพยายามนอนหลับอีกครั้ง ครั้งนี้ด้วยความงัวเงียจึงหลับง่ายขึ้น แต่ก็ไม่นานหลังจากที่ผมหลับตาลง ผมก็สัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างมายืนดู ผมนอนอยู่ที่ปลายเตียง ผมพยายามทำเป็นไม่รู้สึกไม่รับรู้ถึง การมาของเขา แต่ตอนนั้นผมนอนน้ำตาไหล เพราะสัมผัสพิเศษทำงานขึ้น อีกครั้ง สักพักเขาก็หายไป ผมจึงพยายามหลับ แต่ก็ไม่แคล้วที่จะเจออีก เตียงของผมสั่นอีกครั้ง ครั้งนี้สั่นนานและแรงขึ้น จนตอนที่ผมลืมตาตื่นขึ้นมา จึงจะหยุดสั่น ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ผมเปิดหาข่าวดูอีกรอบ แต่ก็ไม่มีเช่นเดิม ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าๆแล้ว ผมพยายามทำจิตใจให้ว่าง ไม่คิดถึงสิ่งใด ปิดมือถือนอนลงอีกครั้ง ครั้งนี้ผมเองก็ยังนอนไม่หลับ เพียงแค่หลับตาเท่านั้น แต่ประสาทสัมผัสอย่างอื่นยังรับรู้ได้ครบ ผมนอนอยู่อย่างนั้นไม่หลับ ประมาณอีก1 ชั่วโมงผมก็ได้ยินเสียงถอนหายใจ ข้างหูขวา เหมือนมีคนมาพ่นลมเป่าที่หู ได้ยินเสียงชัดเจนว่าเป็นเสียงของผู้ชาย ตอนนั้นผมนอนไม่หลับแล้วแต่ก็อดทนไว้ ผมลุกขึ้นเปิดไฟให้สว่างขึ้น แล้วก็กลับมานอนเล่นมือถือ ประมาณตี 3กว่าๆจึงเริ่มง่วงนอนอีกครั้ง ผมก็ปิดมือถือแล้วพยายามนอนอีกครั้ง แต่มันก็มาอีกแล้ว ครั้งนี้มันมาเป็นเสียงครับ มีเสียงของผู้หญิงพูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วเธอก็เอาผมมาฟาดบนหมอนที่ผมหนุนอยู่ข้างหูขวา แล้วก็ลากผมของเธอลงไปจากเตียง อย่างช้าๆ จนเสียงหายไป ขนหัวผมลุกอย่างบอกไม่ถูก ผมได้แต่ร้องไห้ในใจว่าทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย จนผ่านไปอีกสักพัก ประมาณตี 4กว่าๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนเอาเล็บข่วนกับเบาะบนเตียง เสียงเหมือนค่อยๆ ขย้ำเบาะจนทำให้เกิดเสียงกรอดเป็นระยะระยะ ผมคิดถึงคำที่แม่กล่าวไว้เลยว่าอย่าย้ายเข้าวันอาทิตย์ จนผมนอนไม่หลับด้วยความโมโหผมจึงตะโกนออกไปว่า เออเออ ไม่นอนแล้วก็ได้ จะทำอะไรก็เชิญ ไม่นอนก็ไม่นอน ผมเลยหยิบมือถือขึ้นมาเปิดดูเวลาตอนนั้นเกือบจะตี 5แล้ว ผมรอเวลาเช้าเล่นมือถือรอไปเรื่อยๆ ก็ไม่เจออะไรอีก จน6 โมงเช้าผมลงไปข้างล่าง เดินหาดูศาลให้ทั่ว ก็ไม่เจอที่นี้ไม่มีศาลจริงๆ ในละแวกใกล้ๆก็ไม่มีเลย จึงโทรไปหาแม่ตั้งแต่เช้า เล่าให้แม่ฟังไปด้วย น้ำตาไหลไปด้วย เคยโพสต์ลงไปเฟซบุ๊กจนทำให้ผมเจอกับคนคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ แนะนำว่าที่เราเจอเป็นเพราะอะไร อยากรู้ก็ลองทักมาคุยดู ผมก็ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดมาก จึงไม่ได้ทักไปหาไปสอบถามเขาผ่านไป1 เดือน ผมก็ไม่เจออะไรที่หอนั้นอีกเลย เจอเพียงคืนแรกเท่านั้น แต่หลังจากนั้นก็เจอวิญญาณเด็กชายอายุประมาณ 2-3 ขวบ เดินตามหลังผมขึ้นมาจากชั้น2แล้วก็ผมหันไปบอกก่อนที่จะถึงชั้น3ที่ผมอยู่ว่าหยุดไม่ต้องตามห้ามตามมา เหมือนคนบ้าที่พูดคนเดียว แล้วเด็กคนนั้นก็หายไปในคืนนั้น ผมจึงทักแชทส่วนตัวไปสอบถาม ขอคำปรึกษารุ่นพี่คนนั้นว่าทำไมเราจึงมีของพวกนี้ เขาแนะนำมาว่า ลองไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพราหมณ์ฮินดูบ้างหรือยัง เราอาจจะมีเชื้อสายทางนี้ก็ได้ พี่แกพูดเหมือนรู้อะไรบางอย่าง แต่ผมไม่ได้นับถืออะไรเลย จึงบอกไปตามตรงว่าไม่เคย หลังจากวันนั้น ผมก็ลองไปไหว้ดู ผ่านไปไม่นาน พี่ในที่ทำงาน เขาเล่าว่าไปดูดวงมาผมก็สนใจและถามว่าดูที่ไหน ดูยังไง เขาก็บอกรายละเอียดมาแล้วยื่นมาให้ดู ผมแปลกใจตัวเองว่าทำไมผมจึงเห็นภาพรุ่นพี่คนนี้ เข้าโรงพยาบาล มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงแวบเข้ามาในหัว ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร และไม่ได้บอกใครคิดว่าเราอาจจะคิดมากไปเอง จากนั้นไม่ถึงสัปดาห์พี่คนนั้น เขาเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้อง ผมไม่ทราบว่ามันบังเอิญตรงกันได้อย่างไร มันเรียกว่าเป็นเดจาวูได้หรือไม่ จนมีหลายๆ ครั้งที่เราเริ่มมองเห็นภาพของใครบางคนเข้ามา จนบางครั้งมันก็ค่อนข้างตรงกันเกินว่าจะเชื่อได้ เช่น ผมไปเจอรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ออฟฟิศ ผมบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่จะต้องผ่าตัดนะครับ ด้วยความที่เขาไม่เชื่อ เหมือนหน้าเขาจะแสดงออกได้เลยว่าไม่เชื่อผมแน่นอน ผมก็ไม่ได้อะไร ไม่เชื่อก็แล้วแต่ จวบจนเวลาผ่านไปครึ่งเดือน ถึงเวลาตรวจสุขภาพประจำปีพอดี พี่คนนี้ไปตรวจตามปกติ หมอตรวจเจอเนื้องอกที่มดลูกต้องผ่าตัดออกด่วน ก่อนที่จะกลายเป็นเนื้อร้าย เขาจึงมาบอกผมว่า วันนั้นถ้าผมไม่บอกเขาเขาก็คงไม่ไปตรวจสุขภาพ ต้องขอขอบคุณมาก อีกกรณีหนึ่งคือ ผมได้ไปเที่ยวกับเพื่อนและรู้จักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที ผมพูดกับเพื่อนที่เชื่อผมว่า เขามีดวงอุบัติเหตุทางถนนจริงๆ ไม่อยากทักใครมั่วๆ แต่ว่าถ้าใครร้ายแรงผมก็จะบอก ถ้าเห็นภาพ จนเพื่อนผมมันบอกว่าให้บอกไปเลย ผมก็บอกไป เขาตกใจมาก เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้เพียง3 วันเท่านั้น เนื่องจากรถชน ผมก็ยังประหลาดใจว่าทำไมผมถึงได้มองเห็นภาพเหล่านี้ได้ แม้ว่าจะเป็นเพียงครั้งคราว แต่จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ มีอีกเรื่องเล็กเรื่องหนึ่งคือหลังจากที่ผมหลังออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น มาอยู่ย่านลาดพร้าวรัชดา ผมก็ได้มีรุ่นน้องที่รู้จักกัน เขาขอมาค้างที่ห้องผมเพราะมาจากต่างจังหวัด ครั้งแรกที่เจอผมก็ไม่ได้รับรู้อะไร เขาเป็นเพียงคนธรรมดา แต่ว่าเมื่อผ่านไปเดือนหนึ่ง เขามาทำธุระอีกครั้ง ผมถามเขาว่าไปทำอะไรมาทำไมมีคนแก่ๆตามมาด้วย น้องตกใจและรับสารภาพว่าไปสักยันต์มา ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีตาแก่ๆมายืนอยู่หน้าห้อง ไม่เข้ามาในห้องที่ผมอยู่ จนน้องกลับไปตาแก่ๆก็กลับไป สรุปคือผมก็บอกน้องไปว่า ให้ทำตัวตามปกติ อยู่ในศีลธรรมของแบบนี้ มันเป็นเหมือนสิ่งที่มาคอยคุมความประพฤติปฏิบัติให้เราทำดี หากทำชั่วของจะเข้าตัวได้หลังจากที่เราเริ่มรู้ตัวเองว่ามีสัมผัสพิเศษ และไม่นานมานี้ก็ได้พบเจอกับของประทานบางอย่าง ที่ไม่เข้าใจสักที สิ่งนั้นคือการเห็นภาพล่วงหน้า และดวงชะตาของคนผู้นั้น มีอยู่หลายคนรอบตัวที่พยายามพิสูจน์ว่าผมนั้นของจริง หรือมโนทัศน์ ครั้นเมื่อผมได้เข้าไปทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งย่านสีลม มีโอกาสเจอพี่เลี้ยงผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราว 29 ปี ครั้งแรกที่ผมเห็นพี่เขานั้นใบหน้าของเขาคือผู้หญิงคนหนึ่งที่แก่และเหี่ยว เหมือนคนอายุ 80 กว่าๆ แต่ก็ไม่อยากพูดกับใครในสิ่งที่เราเห็น ไปเริ่มงานใหม่ๆ กลัวคนหาว่าบ้า จากนั้นไม่นานผ่านไปประมาณ 8 เดือน วันนั้นก็มาถึงวันที่ทุกคนในออฟฟิศรู้เรื่องของผม และวันทำงานของผมกลายเป็นวันดูดวงแทบทุกวัน พี่เลี้ยงผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ผมจึงไม่ค่อยเปิดใจกับเขาสักเท่าไหร่ แต่วันนั้นเหลือเพียงเขาคนเดียว แล้วพี่คนอื่นเขาก็คะยั้นคะยอให้พี่เลี้ยงดูดวงกับผมจบยินยอม และก่อนดูผมก็บอกว่าขอเปิดดวงและเปิดใจยอมรับชะตาของตัวเอง อย่าลบหลู่ในสิ่งที่ผมบอก แต่ให้ฟังหูไว้หูตามพึงพิจารณา บอกแบบนี้ทุกคน เริ่มจากการทำนายนิสัย ตั้งแต่เด็กจนโต และไปจนถึงเรื่องทางบ้านและครอบครัว มีภาพของบ้านของเขาปรากฏขึ้นมาในห้วงเวลาหนึ่ง และผมก็บอกไป เขาก็เปิดให้ดูรูปถ่ายบ้านซึ่งตรงกันกับลักษณะที่ผมบอกไป เงียบกันทั้งห้อง ทุกคนเริ่มตั้งใจฟัง คราวนี้ผมก็บอกว่าครั้งแรกที่ผมเห็นพี่ ผมเห็นพี่เป็นคนแก่คนหนึ่ง แล้วทันใดนั้นเหมือนผู้หญิงแก่คนนั้นออกจากร่างของพี่เลี้ยง แล้วมายืนข้างๆพี่เลี้ยง แล้วหันหน้าไปมองพี่เลี้ยงของผม ที่นั่งอยู่ตรงข้ามผมนั้น แล้วร้องไห้ พร้อมบอกว่าคิดถึงน้ำตาผมไหลตาม ผมร้องไห้น้ำตาไหล และหายใจไม่ค่อยจะออก พี่เขาเริ่มตกใจว่าเป็นอะไร ผมบอกว่า ผู้หญิงแก่คนนั้นยืนอยู่ด้านขวาของพี่ เขามองหน้าพี่และบอกว่าคิดถึงคิดถึง ประมาณ 2-3 ครั้ง ผมรับรู้ได้ว่าเขาอัดอั้นมากแค่ไหน แต่ผมไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร จึงบอกพี่เลี้ยงไปตามนั้น พี่เลี้ยงผมก็ไม่รู้จัก ได้แต่เพียงว่าเป็นบรรพบุรุษของคนที่บ้าน ผมเล่าให้พี่เลี้ยงฟังว่า เมื่อก่อนเขาเป็นใหญ่เป็นโตในบ้าน จะเป็นเหมือนศูนย์รวมของบ้าน วนรวมญาติจะมีเพียงเขาที่สามารถทำได้ แต่เมื่อบุคคลนี้ลาจากโลกนี้ไป บ้านก็เกิดแต่ปัญหาแต่ความสามัคคีกันในพี่น้อง พี่เลี้ยงมองหน้าผมแล้วบอกสั้นๆว่ามันคือเรื่องจริง ตอนนี้ที่บ้านต่างจังหวัดเป็นแบบนี้ พี่เลี้ยงจึงถามว่าควรทำไงได้บ้าง ผมจึงแนะนำวิธีไปตามสมควร หลังจากนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันใหญ่ เริ่มเป็นที่รู้จักมาขึ้นแนะนำกันมาต่อเรื่อยๆ มีหลายคนที่เจอเรื่องราวอันไม่น่าเชื่ออีกหลายราย ตอนทำงานย่านสีลม มีรุ่นพี่ อีกคนในทีมเขาก็มาดูดวงชะตากับผมไป สิ่งที่ผมเห็นครั้งแรกคือภาพของพี่เขานอนอยู่บนเตียง นั้นหมายความว่าผมต้องบอกเขา จากการที่อ่านดวงชะตาของเขาแล้ว พบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำบุญเลย อีกทั้งบางครั้งบุญมาหาถึงที่แล้วแต่ก็ยังเมินเฉย ด้วยความที่กรรมใดในอดีตเราไม่สามารถทราบได้ แต่เกิดมาชาตินี้เรามีโอกาสแก้ตัว ทำดีกันไว้นะครับ ผมก็แนะนำให้ไปปล่อยเต่า ตะภาพน้ำ หรือสัตว์เลื้อยคลาน ผมเตือนเขาไปว่าให้ไปทำบุญและอย่าลืมเด็ดขาด ด้วยอาชีพตอนนั้นเป็นพนักงานขาย จึงไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศเท่าไหร่นัก ประมาณอาทิตย์ละครั้ง หรือเดือนละไม่กี่ครั้ง จนวันหนึ่งผมเข้าออฟฟิศแล้วเจอหน้าพี่แก เหมือนมีใครกระซิบข้างหูบอกผมว่า บอกมันให้ไปทำบุญซะ ตอนนั้นผมคิดในใจว่าใครกันนะ แต่ก็ช่างเหอะ ผมก็ทักถามไปตรงๆเลย ว่าพี่ยังไม่ได้ไปทำตามที่ผมแนะนำหรอครับ สีหน้าพี่แกอึ้ง และตกใจ พร้อมกับอุทานเฮ้ย รู้ได้ไง ผมจึงตอบไปว่า มีคนฝากมาเตือนนะครับ ถ้าหากพี่ยังไม่ไปทำ ต่อไปพี่จะเจอกับอาการแขนขาอ่อนแรงโดยไม่มีสาเหตุ 2 วันผ่านไป ผมเจอพี่เขาอีกครั้ง พี่แกก็รีบเข้ามาบอกผมว่า เมื่อวานตอนกลับบ้านด้วยรถไฟฟ้า แขนของแกจากที่จับราวเหล็กโหนรถไฟฟ้าได้ตามปกตินั้น จู่ๆก็หมดแรงทำให้ล้มลงบนรถไฟฟ้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พี่แกเลยรีบถามผมทันทีว่า ต้องทำบุญเร็วๆนี้เลยหรอ เว้นไปก่อนได้ไหมช่วงนี้ยังไม่ว่าง ผมก็ตอบว่า เอาที่พี่สะดวกครับ แต่สะดวกตอนไหนก็ไปตอนนั้นให้เร็วที่สุดก็น่าจะดีครับ 2-3 สัปดาห์ผ่านไป หลังจากเทศกาลหยุดยาวปีใหม่ ผมเจอพี่แกอีกครั้ง และผมก็รู้สึกเหมือนเดิม ครั้งนี้เหมือนมีคนเข้ามาสิงในร่างผม คือทันทีที่ผมเห็นพี่แก ผมหันไปทักถามว่า ทำไมยังไม่ไปทำบุญ พี่แกเล่าด้วยอาการเหมือนคนสำนึกผิดว่า พี่กลับบ้านไป พี่ก็ลืมไปเลย พี่ขอโทษที่ไม่เชื่อฟัง แล้วผมก็บอกเขาว่า นี่เขาให้ผมมาบอกพี่ถึง2 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งหน้าถ้าต้องเตือนกันอีกผมไม่รู้จริงๆว่าจะเป็นยังไง 5 วันผ่านไป ผมทราบข่าวมาว่า พี่แกเจออุบัติเหตุจากอาการขาอ่อนแรง ทำให้ล้มตกบันไดเป็นแผลลึกไม่สามารถมาทำงานได้ประมาณ 2-3 วัน ผมจึงแอบย้อนกลับไปคิดว่าทำไมกันนะเตือนแล้วไม่ฟัง แล้วใครกันนะที่เป็นคนมาบอก อาจจะเป็นคนที่คอยคุ้มครอง หรือเจ้ากรรมนายเวรของเขา หลังจากที่พี่แกหายแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติ จากนั้นก็เจอกันที่ทำงาน พี่แกบอกว่าครั้งนี้พี่จะกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วพี่จะทำให้นะ พี่จะไม่ลืมแล้ว ฝากบอกเขาด้วยนะครับ ว่าพี่ขอโทษจริงๆ ยังมีอีกหลายเคสที่เห็นภาพของคนรู้จัก และเราได้บอกกล่าวไปยังคนที่เชื่อ หลายคนก็กลับมาขอบคุณที่ให้คำแนะนำมากมาย บางคนได้ระมัดระวังตัวก่อนเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำเมื่อไหร่ รู้แค่เพียงว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจึงเตือนไปยังคนที่เชื่อ เคสนี้เป็นเคสของพี่ในออฟฟิศ มีโอกาสมาตรวจดวงชะตากับผม ซึ่งบอกตามตรงว่าพี่เขาไม่เชื่อผมสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่ผมทำนายนั้น ผมเห็นการผ่าตัดในลำไส้ มันเป็นอะไรสักอย่าง เราก็ไม่ได้เป็นหมอจึงบอกไม่ถูก เกริ่นไปเพียงแค่นั้น แต่ด้วยอาการของพี่แกไม่เชื่อผม ผมก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ถึงวันตรวจสุขภาพประจำปีของออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวลองตรวจดูว่าจะเป็นปกติหรือไม่ และวันตรวจสุขภาพก็มาถึงทุกคนในออฟฟิศต้องเข้าการตรวจ แน่นอนว่าพี่แกก็ตรวจด้วย และที่น่าตกใจคือ ตรวจพบก้อนเนื้อในลำไส้ใกล้กับมดลูก หรือที่เรียกว่าก้อนซีส ตอนนั้นไม่มีข่าวคราวใดๆจากพี่แกทั้งสิ้น จนผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง พี่แกก็มาลาป่วยเพราะต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน ก่อนที่จะกลายไปเป็นเนื้อร้าย สรุปว่าพี่แกก็ลาป่วยไปประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ เคสถัดมา เป็นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกัน ผมทักไปว่าช่วงนี้กลับบ้าน ตดหว่าบ่อยแค่ไหน เพราะพี่มีดวงเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ จากท้องถนนในเวลาอันใกล้นี้ ให้ระมัดระวังไว้เยอะๆนะครับ เพราะจะได้กลายเป็นเบา จนประมาณ1 สัปดาห์ผ่านไปพี่แกก็มาทำงานพร้อมด้วยแผลถลอกตามแขนและขา แกบอกว่ามีรถตัดหน้าเลยขับรถล้มทั้งสามคนพ่อแม่ลูก บังเอิญมากวันนั้นที่พี่แกใส่เสื้อผ้ามิดชิด เลยไม่เกิดแผลใหญ่ๆ หลังจากที่พี่ในออฟฟิศก็ไล่ตรวจดูกันครบแล้ว ก็มีเสียงบอกต่อกันปากต่อปาก คราวนี้ก็ข้ามออฟฟิศและกระจายไปยังคนรู้จัก บอกกันอีกที ก็ตรวจดวงชะตาตามปกติ หลายคนก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเจออยู่นั้นคืออะไรก็มาปรึกษา ตอนนั้นพอเริ่มรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงก็เริ่มที่จะปรึกษากับทางบ้านและญาติๆว่าที่เราเป็นแบบนี้มีใครเป็นอีกบ้าง ก็ได้ทราบว่าญาติฝ่ายพ่อจะมีคนที่สัมผัสถึงพวกนี้อยู่มิใช่น้อย นั่นง่ายมาทางสายเลือดอันเนี้ย ครั้นประมาณกลางปี 59 ผมก็ได้ฝันถึงบ้านเรือนไทยข้างบ้านของย่า เป็นบ้านร้างเก่าๆ ก่อนจะเปิดให้เช่าอยู่และลูกพี่ลูกน้องของผมก็ย้ายเข้ามาอยู่
เชอรี่ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ